ไปให้ได้
แสดงตัวรอๆนะ
ขอบคุณ
ครับ
นะครับคุณครูอนุสรณ์จารุโมนะครับคุณครู
หาคะแนนมันมีหนวดครูไม่มีหนวด
นะครับคุณครู วิกูลจอมคำสิงห์นะครับแล้วก็นำด้วยผู้นำเชียร์ลีดเดอร์นะครับ
สวยงดงามมาก
เข้าไปเข้าไป
ใช่
นะครับ
ใช่
เลิศเนาะเลิศเนาะ
เชียร์ลีดเดอร์นี่คือแต่งตัวตั้งแต่ตี 3นะครับ
ของปีที่แล้วนะครับ
ใช่
สนามกีฬาวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปก็จะนะครับเข้าสู่ช่วงพิธีการเปิดนะครับกีฬาสีภายในต้านภัยยาเสพติดปาริชาตเกมครั้งที่ 43 นะครับผมช่วงนี้ก็ขอส่งไมค์ต่อให้กับพิธีกรรายการนะครับ
ประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด ประจำปีการศึกษา 2566 ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในต้านภัยยาเสพติด ปาริชาตเกมครั้งที่ 43 ในวันนี้ การแข่งขันกีฬาสีภายในต้านภัยยาเสพติด เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริม สร้างให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ตลอดจนสร้างทักษะให้รู้จัก รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัยซึ่งกันและกัน และกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ และสังคมที่ดี 3. เพื่อสอดคล้องกับนโยบาย ด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เรียนดีมีความสุข ภายใต้แนวคิดการศึกษาเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงในชีวิต
เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาลูกๆทุกคนได้แสดงศักยภาพความสามารถทางด้านกีฬา และส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคี มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ ก่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์อันดีระหว่าง เพื่อนลูกๆทุกคน นักเรียนนักศึกษาคณะครูอาจารย์ในวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด ขอขอบคุณคณะผู้บริหารคณะสีทุกท่าน กรรมการผู้ดำเนินงานทุกฝ่าย ขอบคุณโรงเรียนขัตติยวงศาสถานีตำรวจภูธร เมืองร้อยเอ็ด และผู้สนับสนุน ในการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในในครั้งนี้ทุกท่าน ขออวยพรให้การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย และ สำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในต้านภัยยาเสพติด ปาริชาตเกมครั้งที่ 43 ประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้ครับ
ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 แผนกวิชาช่างกลโรงงานวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด
ครับผม ครับผม กีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับ ก็จะจุดคบเพลิงนะครับ นั่นหมายความว่าการแข่งขันกีฬาจะกำลังจะ
ขณะนี้นะครับ นักกีฬาวิ่งคบเพลิงก็ได้จุด ไฟณบริเวณกระถางคบเพลิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นเป็นสัญลักษณ์ว่าการแข่งขันกีฬาในต้านภัยยาเสพติดปาริชาตเกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับก็กีฬา
หัวหน้าแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ ซึ่งท่านได้ให้เกียรติมานำกล่าวคำปฏิญาณตนในวันนี้เรียนเชิญครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์และสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาการบริหารจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ประวัติการทำงาน ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดทำหน้าที่หัวหน้าแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ ประวัติด้านกีฬา ปีพ.ศ. 2500
นักกีฬาทั้งหมดกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่น และจะทำการแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬาอย่างแท้จริง
ครับ ครับผม เราจะ
ครับผมก็เป็นขบวนที่อัญเชิญพระบรมรูปฉายาลักษณ์นะครับที่นำโดยนักกีฬานักศึกษานะครับองค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยนะครับที่นำโดยคุณครูอรทัยเวียงสงนะครับพร้อมด้วยธงชาติธงสีนะครับผม ซึ่งก็ได้รับการนะครับ ดูแลนะครับโดยนักศึกษากีฬานักศึกษาอวทของเรานะครับ
ครับตามต่อมาด้วย
คณะสีนพมณีนิรมนนะครับคณะสีนพมณีนิรมนกองทัพนิรมนเผด็จศึกเอกทึกลือลั่นสนั่นไหววันนี้พวกเรามาชิงชัยกูก้องไป ร้องไปชัยโยชัยโยนะครับนี่ก็เป็นคำขวัญคณะสีนพมณีนิรมนนะครับคุณครูโก้ครับผม
ครับผมก็มีป้ายต่อต้านยาเสพติดนะครับอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับผมซึ่งได้ผ่านทางหน้าท่านประธานในพิธีนะครับผม
ครับ
ซึ่งลูกๆของเราก็ได้ทำสุดความสามารถนะครับผมในการแข่งขันเกมปริชาติเกมครั้งที่ 43 ในครั้งนี้นะครับผม
ครับผมคณะนพณีนิรมนนี้ก็ได้รังสรรค์ความคิดสร้างสรรค์นะครับในการที่จะจัดแต่งริ้วขบวนนะครับคณะสีให้ขบวนเชียร์ลีดเดอร์นะครับขบวนศิลปะวัฒนธรรมไทยขบวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็นี่ก็คือขบวนคณะสีนพณีนิรมนครับ
ครับผม
ครับที่ปรึกษาประจำสีน้ำเงินนี้นะครับเป็นท่านรองยุทธพงษ์เดชบุรัมนะครับรองผู้อำนวยการยากถ้าขึ้นชื่อว่าสีม่วงพวกเรามาด้วยใจและนำชัยไปให้ได้
ขบวน
นะครับนี่เป็นคำขวัญของคณะสีม่วงนะครับประธานที่ปรึกษาสีม่วงนะครับท่านรองชัยวัฒน์วงศ์สมศรีนะครับพ่อสีแม่สีนะครับคุณครูอนุสรณ์จารุกมูลนะครับคุณครูประภัสสรเกโรนะครับซึ่งก็จะมีขบวนอัญเชิญสีอินทนินเจ้าสีอินทนินนะครับแล้วก็
ครับผมไม่เบาเลยนะครับ
ขบวนเชียร์ลีดเดอร์นะครับที่ สวยสดงดงามนะครับมีการตกแต่งนะครับ ตัวตั้งแต่เช้ามืดของวันนี้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยขบวนนะครับวัฒนสิ่งแวดล้อมนะครับขบวนขยะแยกได้นะครับ
อดีตคุณครูวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับ
ครับผมสำหรับสีที่ผ่านหน้าท่านประธานตอนนี้นะครับเป็นสีกัลยาปัทมาวดีนะครับคำขวัญคณะสีเล่นกีฬาสร้างสามัคคีหลีกหนียาเสพติดครับ นะครับนี่ก็เป็นคณะสีกัลยาปัทมาวดีนะครับที่ประกอบด้วยนะครับผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับผู้ถือป้ายเชียร์ลีดเดอร์นะครับโดยเฉพาะนะครับผู้นำเชียร์นะครับของสีกัลยาปัทมาวดีนะครับมีความสวยสดงดงามกว่าสีอื่นๆนะครับ
สวยงามมากครับ ครับ ครับผม ต่อด้วยกระบวนนักกีฬานะครับสถาบันอันทรงคุณค่า ทีมนักกีฬาเข้มแข็งมากเลยนะครับน้องยุทธ
ครับผม ใช่ครับสีกัลยาปัทมาวดีนี้นะครับก็ได้วางแผนนะครับได้ create นะครับให้ริ้วขบวนนั้นมีความสวยสดงดงามนะครับทราบว่ามีการวางแผนมากันเป็นระยะเวลานานนะครับคุณครูโก้ครับผม
ครับปีที่แล้วเลยนะครับ
ใช่แล้วครับผมก็จะตามด้วยนะครับขบวนนักกีฬานะครับ
วันนี้จะมีการแข่งขันเข้มข้นแน่เลยนะครับผมเพราะว่าแต่ละนักกีฬาแบบยาวมากเลยนะครับทีมนักกีฬาของแต่ละทีม
ครับ สกอร์ ก็ขอขอบคุณนะครับวงดุริยางค์จากโรงเรียนขัตติยวงศานะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการจตุพลกายบุตรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนขัตติยวงศานะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับวงดุริยางค์ในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาภายในต้านภัยยาเสพติดปริชาติเกมครั้งที่
ระบบ
43 ของวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดในครั้งนี้นะครับและก็ขอขอบคุณคุณครูตะโกนรัตน์หอมทองนะครับครูผู้ควบคุม
ครับผมธนวงศ์นะครับ 1 2 3 ยิ้ม
ค่ะอย่าเพิ่งค่ะเมื่อได้รับแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะลูกๆนะคะคุณแม่จะขออนุญาตให้บันทึกภาพร่วมกับท่านผู้บริหารนะคะและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ และในโอกาสนี้เรียนเชิญพ่อสีแม่สีคณะครูอาจารย์ทุกท่านพร้อมบันทึกภาพเลยนะคะเพื่อเป็นการกระชับเวลาและ จะได้ไม่เสียเวลาในการขึ้นขึ้นลงลงบนประรำพิธีเรียนเชิญพ่อสีแม่สีทุกคณะสี และคณะกรรมการดำเนินงานทุกท่านทุกฝ่ายเรียนเชิญบริเวณด้านหน้าประรำพิธีนะคะขอบคุณค่ะ
และสุดท้ายสีแดงครับลูก
ค่ะอีกครั้งนะคะ
โอเคครับ
บันทึกภาพนี้ก่อนนะคะเอาเด็กๆมาคุกเข่า
คลิปเรียวนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ขอบพระคุณท่านประธานในพิธี
สายอาชีพอาชีวะสัมพันธ์อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง อยากให้น้องน้อง มองถึงความก้าวหน้า สายอาชีพจะพัฒนา จะช่างยนต์หรือช่างกลช่างไฟเรียนรู้ให้เข้าใจอนาคตไกลแน่นอนช่างก่อสร้างช่างอิเล็กช่างเชื่อไม่เดือดร้อนเกษตรสัมพันธ์ยังมีฉันและเธอ สาวพาณิชย์ก็ไม่ต้องไปคิดมากบัญชีอาจจะยากปวดหัวสักนิดหนึ่งถ้า อาชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัวอาชีวะสร้างคนดีให้คนดีไปสร้างชาติให้คนในชาติได้อยู่ดีกินดี อาชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัว
านอลังการหอโบสถ์ใหญ่ กลางใจเมืองสร้างไว้ให้คนหูทั่วกัน แล้วเสียงโบสถ์ร้อยเอ็ดนั่นดังก้องกูสู่โลกา เพื่อบูชาบรรพชนตาบจนทั่วดินฟ้า สืบไปจนภายหน้าภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ จิตวิญญาณขับไว ไปจนเท่าสัวนิรันดร์แท้แล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
สูงใหญ่ เทินอยู่กลางเดินหน้าบึงพลานชัย สืบสานตำนานวิหาร เป็นแลนด์มาร์คร้อยเอ็ดนคร ที่ครูทรงศักดิ์
คนร้อยเอ็ด
คนเฮ็ดโห บันดาล ใจ อ่อนซอนเป็นตาละอ่อนซอนอ่อนซอนเป็นตาละอ่อนซอนสาเกตนครยุคนี้งามหลาย
มีหอโหวดสูงจดโลดเทียมฟ้า อยู่ทุ่งกุลาก็ยังแนมเห็นได้
นี่แหละคือเครื่องหมายนี่แหละคือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของแผ่นดินอีสาน 11พระครู18บ้องเอี่ยมเศร้าเก่าแม่ขันใด นั่นคือความหมายนครสาเกตเมื่อคราวก่อนนั้น มากินข้าวปุ้นเอาบุญเขาเว คือร้อยเอ็ดในเมื่อวันวาน มือนี้ต้องเพิ่มคำขวัญ มือนี้ต้องเติมคำขวัญว่ามาชมหอ ให้ได้ ในศาสตร์นี้ สูงจันเทิน สูงสูงสูงจันเทินรังงานคู่เมืองร้อยเปิ้นเอบางามเมืองอีหลี อัญเชิญพระพุทธมิ่งเมืองมงคล
อัญเชิญพระบรมสารี
ประดิษฐานบนชั้นสูงที่นี่
แค่บารมีคุ้มครองพวกเรา
อ่อนซอนเป็นตาละอ่อนซอน อ่อนซอนเป็นตาละอ่อนซอนมาเบิ่งสาครแล้วสิสะอ่อนบ้านเฮา
บรรจงสร้างจุดรวมใจ น้ำเห็นยามใดก็ถูกใจเจ้าเจ้า
ที่ฉันได้ยินเสียงโหวดเบาเบา ที่บรรพชนคนคงช่วยกันเป่า
กล่อมพวกเขา ให้อยู่ดี
มาเมาส์การเนี่ย ไปค่ะ ลองนำหนึ่งท่าสิคะ
วาโยสติสตังก็เหลือ อะไรนะ
เต็มที่เลยลูกเพราะว่ากรรมการตรงนู้นลูก ลงสแตน เราจะ เอาเต็มที่เลย
เอา จ้า เอาเหรอ